สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะคะ น้องก็ยังอยู่ที่เขาค้อเช่นเดิมค่ะ เห็นไหมคะ น้องมาเที่ยวเขาค้อแค่คืนเดียว โอ้โห น้องเที่ยวได้ตั้งหลายอย่างแน่ คลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวสถานที่ดัง ใครมาเขาค้อ ใครมาภูทับเบิกก็ต้องแวะนะคะ นั่นก็คือวัดผาซ่อนแก้วนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ น้องจะรีวิวเป็น2ส่วนค่ะ ในส่วนต้นคลิปนะคะ จนถึงกลางคลิป น้องจะรีวิวเกี่ยวกับวัดผาซ่อนแก้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ส่วนที่2 น้องจะพาไปร้านกาแฟชื่อดังที่มาเขาค้อแล้วจะต้องไปชมทะเลหมอก จิบกาแฟชมวิวภูเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟฟิโน่ลาเต้และตักหมอคอฟฟี่นั่นเองค่ะ แต่น้องไม่ได้พาไปทานกาแฟนะคะ น้องพาไปรีวิวเส้นทางค่ะ ว่าเส้นทางทั้งขาไป ขากลับ หลายคนไปแล้วบอกว่าถ้ารู้ว่าเส้นทางเป็นแบบนี้ไม่ไปซะดีกว่า ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนออกจากเขาค้อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินขนมจีน ร้านนี้คนกินเยอะค่ะ ขนมจีนบ้านชมดาวนะคะ เตรียมตัวค่ะ ชิดซ้าย เนี่ยค่ะ แถวเนี้ยมันจะมีรีสอร์ทแต่น้องก็ไม่เคยพักนะคะ เป็นรีสอร์ทที่ราคาไม่แพงอะค่ะ หลักร้อย อันนี้ย้อนศรมาเพื่ออะไรจ๊ะ แล้วก็ขับรถเข้าไป เดี๋ยวดูจะใช้เวลากี่นาที ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 1 นาทีนะคะ จากปากทางเข้าวัดผาซ่อนแก้วเราใช้เวลากี่นาที เราลองมาดูกันค่ะ อันนี้เส้นทางขับง่ายค่ะ ไม่ ความลาดชันไม่แทบไม่มีเลยค่ะ ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วนะ คือถนนมันก็แค่แคบๆเท่านั้นค่ะ ความลาดชันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ก็มีจังหวะใช้เกียร์ต่ำบ้าง อยู่แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ มีจังหวะเนี้ยนะคะ ใส่เกียร์ต่ำ อันนี้ใส่เกียร์ต่ำ แล้วก็ปล่อยรถไหลไปเลยค่ะ มีก่อนถึงวัดผาซ่อนแก้วนิดเดียวเองค่ะ อันนี้น้องใส่เกียร์ต่ำนะ น้องไม่ได้เหยียบเบรก ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยค่ะ น้องปล่อยรถไหลอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ เสียงแหบแล้ว พูดมาก ขนาดมาเที่ยวคนเดียวยังเสียงแหบได้พูดมาก น้องเคยรีวิวร้านกาแฟนะคะ ใกล้วัดผาซ่อนแก้ว 5 แห่ง เพื่อนๆลองไปดูรีวิวน้องนะคะ ในทริปที่น้องมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิก อ๋อ ถนนไม่ค่อยดีค่ะ เราต้องให้เขาไปก่อน ถนนไม่ดี อ๋อร้านนี้ อ๋อเขาเปิดนะคะเนี่ยร้านกาแฟเปิด เพื่อนๆลงเนินมาแล้วอย่าลืมกลับไปเกียร์เดิมนะคะ เดี๋ยวจะเจออีกเนินหนึ่งค่ะ ก่อนถึงวัดผาซ่อนแก้วอีกนิดนึงค่ะ ขับง่ายค่ะ อันนี้เป็นเนินขึ้นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม ตอนนี้รอบ 2,000 ใช้เกียร์ต่ำแล้วเร่งเครื่อง ป้ายเขาเขียนนะคะ ใช้เกียร์ต่ำแล้วเร่งเครื่อง เนี่ยค่ะ น้องความรอบ 2,000 และน้องเหยียบเร่งแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้น้องเหยียบเร่งเลยนะคะ นิดเดียวค่ะ อึดใจเดียวก็ถึงแล้ว เย้ พอเพื่อนๆขับรถมาถึงตรงนี้นะคะ ซ้ายมือจ้าเป็นลานจอดรถนะคะ เพื่อนๆเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ น้องขับรถทะลุองค์พระไปด้านหลัง เพื่อพาเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาเที่ยว เห็นว่าด้านหลัง เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟที่สามารถที่จะเดินไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะจะมีผ้า พันคอ ผ้าคลุมไหล่ขายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนคุณยายน้อยค่ะ มีร้านพิซซ่าลุงทอม มีร้านกาแฟนะคะ เดินมาได้นะคะแถวนี้ แต่ที่จอดรถถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ทานอาหารของเขารู้สึกว่าเขาจะสงวนไว้ไม่ให้จอดนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านพิซซ่าลุงทอม อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเหมือนกัน เนี่ยค่ะ วิวสวยนะ นี่ก็ด้วยค่ะ นี่ก็ร้านกาแฟ อ๋อ ตอนนั้นน้องมาดอกไม้มันสวยมากเลยอะ อันนี้ดอกไม้แห้งๆไปแล้วค่ะ เลยเงียบเลย ตอนที่แบบดอกไม้สวยๆคนเยอะมากเลยค่ะ น้องพาเพื่อนๆมาวนดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างหลังวัดผาซ่อนแก้ว ลูกค้าที่แบบมาจากที่ไกลๆอะค่ะ ไม่เคยมาเที่ยวอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ข้างหลังมีอะไรเดินมาแล้วเจออะไรนะคะ อันนี้ร้านข้าวแกงค่ะ หาเข้าไปดูในวัด แต่ว่าก่อนที่จะมาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนดีกว่า น้องมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งบอกเลยว่าอร่อยค่ะ อร่อยจริงจัง ฟุกมากค่ะ ได้ที่จอดรถข้างบนเลย เนี่ยค่ะใกล้เห็นไหมคะ เดินออกไปก็คือเข้าวัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวน้องใช้ดูที่จอดรถเขาคือมันกว้างมากเลยนะคะ รถหลั่นกันไปข้างล่างนู่น เวลาเดินก็ต้องเดินไต่ขึ้นมาจากมุมฝั่งนู้นนะคะ ขึ้นไป หน้าวัดก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมือง กระเป๋า เสื้อผ้า หมวก ตอนนี้บ่ายโมงแล้วค่ะ น้องว่าจะจับเวลาว่าขับรถจากปากทางมาเท่าไหร่ มันประมาณ5 นาที8 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวน้องจะพาไปกินข้าวก่อน เป็นร้านอาหารตามสั่ง อร่อยมาก บอกเลยอร่อยมาก เนี่ยค่ะ อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ ตรงข้ามทางเข้าร้านจอดรถ มีผู้ติดตามใน YouTube น้องนะคะ บอกว่าแบบให้น้องมารีวิววัดผาซ่อนแก้วสักที น้องมาเที่ยวบ่อยมากแต่ไม่เคยรีวิวเลยค่ะ ก็คือน้องไหว้พระนะคะ แต่ถึงเวลาไหว้พระ คือน้องไม่ได้ค่อยได้ถ่ายวิดีโอก็เลยไม่มีวิดีโอไปตัดต่อนะคะ รอบนี้แหละค่ะ ตั้งใจเที่ยวแบบ จริงจังแล้วก็ตัดต่อวิดีโอจริงจังเลยค่ะ เนี่ยค่ะเขานิยมถ่ายรูปกัน ตรงเนี้ยค่ะ ยืนอยู่บนถนนแล้วก็ถ่ายให้เห็น องค์พระไกลๆนะคะ จะได้มุมสวย เห็นคุณยายเดินแล้วนะคะ ขึ้นเนินแล้วก็เห็นใจคุณยายนะคะ ว่าจะเดินไหวหรือเปล่า ที่จอดรถก็ใกล้ไกลแดดก็ร้อนนะคะ น้องบอกเลยว่าถ้าใครมีคนแก่นะคะ มีผู้สูงวัยขับรถเข้ามาเลยจ้า ยังไม่ต้องแวะที่จอดรถเลยนะคะ ขับรถเข้ามาก่อนค่ะ มาหาช่องทางนะคะ ส่งคุณย่าคุณยายลงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยตีรถกลับไปจอดรถที่ลานจอดรถนะคะ ดีกว่าที่จะให้คนเฒ่าคนแก่นะคะ เดินไกลๆแบบนี้เดินชันๆแบบนี้ค่ะ เข้ามาได้ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำน้องเองค่ะ
กางเกงขาดก็ไม่ได้เหรอพี่มันโอ้โห
น้องสังเกตดูนะคะ คือนักท่องเที่ยวหลายคนเลยอะ ไม่มีโอกาสได้เข้าวัดผาซ่อนแก้วนะคะ เพราะว่าเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นกางเกงสั้นไม่ถึงเข่านะคะ กระโปรงสั้น หรือว่ากางเกงขายาว แต่ว่าช่วงบนนะคะ ก็จะเป็นแบบรอยขาดๆหน่อยแบบนี้ก็เข้าไม่ได้นะคะ บางคนใส่สายเดี่ยวมาเลย บางคนใส่เสื้อบางนะคะ กระทั่งตัวน้องก็เช่นเดียวกันจ้า คือน้องก็คิดว่าวันนี้น้องก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ กระโปรงยาวแทบจะลากแล้วค่ะ แต่ว่าเสื้อน้องไม่มีแขน พอตรงจุดวัดอุณหภูมิเขาก็เลยบอกให้น้องหาผ้าคลุมไหล่สักนิดนึงได้ไหม ปกตินะคะที่วัดเขาจะมีผ้าคลุมไหล่ มีผ้าถุงไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ติดสถานการณ์โควิดไงคะ เขาก็เลยยกบริการเหล่านี้ไป
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะพี่
ถ้าวันธรรมดานี่2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นจ้ะ
วันธรรมดา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ถ้าวันหยุด จ้ะถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็6 โมงเช้า6 โมงเย็นจ้ะถ้าวันหยุดขัตฤกษ์อะไรอะจ้ะพี่
6โมง ค่ะ
จ้ะ
วัน6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
มาตุ๊กไหมให้เอกถ่าย เอาเครื่องตุ๊กอ่ะ เร็วๆ
น้องขึ้นมาที่โบสถ์หลังนี้นะคะ รู้สึกแบบเย็นสบายมากเลยค่ะ ทั้งชั้น1ชั้น2ชั้น3คือไม่ร้อนเลยค่ะ เห็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะ <laughs> เราอยู่ในวัดผาซ่อนแก้ว เห็นองค์พระนะคะ จากมุมโบสถ์หลังนี้นะคะ สวยงาม เย็นสบายมาก สวยเห็นไหมคะ อันนี้ผ้าคลุมไหล่ คือน้องใส่กระโปรงยาวก็จริง แต่ว่าเสื้อน้องแขนกุด ก็ต้องใช้ผ้าคลุมไหล่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ ใส่กระโปรงสั้น แล้วก็อะไรเสื้อแขนกุด เสื้อรัดรูปเอวลอย คือต้องมีผ้าคลุมค่ะ คือสั้นเนี่ยเข้าไม่ได้เลย สั้นต้องซื้อผ้าถุงคลุมอีกทีนึงนะคะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะมาเที่ยวชมที่วัดผาซ่อนแก้ว สวยงามวิจิตรการตามาก ถ้าเกิดว่าใครมาถึงเขาค้อแล้วไม่แวะวัดผาซ่อนแก้วน้องบอกเลยว่ามาไม่ถึงเขาค้อแล้วก็เสียเที่ยวมากๆค่ะ แต่งตัวนะคะ เครื่องแต่งกายเตรียมมาให้พร้อมนะคะ อย่ามาแล้วเสียเที่ยวนะ ส่วนใครที่มาแล้วเห็นหมอกเห็นวิวสวยๆ เม้นบอกกันบ้างนะคะ เพราะน้องเองก็มาหลายครั้งมาก ก็ยังไม่เคยเจอหมอกสักที อาจจะเป็นเพราะว่าน้องอาจจะไม่มีบุญก็ได้นะคะ สำหรับใครที่จะมาพักรีสอร์ทแถวนี้คือมีเยอะนะ น้องเห็นเยอะเลยแหละ ส่วนลานกลางเต็นท์น่ะ ตอนแรกน้องก็เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ แต่น้องเห็นแล้วค่ะ น้องเห็นมีพี่อยู่คนนึงเขาโพสต์อยู่ใน Facebook โอ้โหลานกลางเต็นท์เห็นหลังองค์พระด้วย สวยมาก เดี๋ยวน้องจะมานอนบ้าง แล้วก็รีวิวเพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ
ตอนนี้คือแบบอุ้ยดำกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่แบบถ่ายรูปที่ ทุ่ง อะไรนะมากาเลส อันนี้ก็เจอแดดค่ะหลายชั่วโมงเลยนะคะ ไหนจะถ่ายรูปกับพระจันทร์ร้านกาแฟอีกนะคะ แล้วก็มาวัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวน้องจะพาไปอีกที่หนึ่งของเขาค้อนะคะ นั่นก็คือร้านกาแฟที่คนนิยมมากันนะคะ ก็คือร้านฟิโนลาเต้ เส้นทางมันจะชันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดู คือหลักๆอ่ะ โดยมากเขาก็จะขับมาได้นะ แต่บางคนก็คือแบบขับไม่ได้ ขับไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวน้องพาไปรีวิวให้ดูดีกว่าว่าเส้นทางเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักเกียร์ก่อนค่ะ รถน้องนะคะ โตโยต้ายาริสนะ เกียร์ขั้นบันไดค่ะ ก็เกียร์ D นะคะ ก็ปกติเนาะ เกียร์ S เนี่ยน้องจะขยับเกียร์ D เราจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ เกียร์ S ก็เหมือนเราดึงเกียร์มาไว้ที่ตำแหน่งนี้นะคะ เกียร์ S เนี่ยเป็นเกียร์ที่น้องอะใส่เวลาขึ้นเขา มีคนเม้นบอกว่าเอ้ยเกียร์ D อย่างเดียวก็ขึ้นเขาได้นะ ซึ่งจริงๆค่ะน้องลองแล้วเกียร์ B อย่างเดียวก็ขึ้นเขาได้นะคะ แต่รถมันจะแอบกระตุกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าน้องใส่เกียร์ S ด้วยมือของน้องเองอะรถมันจะไม่ค่อยกระตุกนะ น้องคิดว่าน่าจะใส่เกียร์ D ก็ได้เกียร์ S ก็ได้นะคะ เวลาขึ้นเขา แต่ว่าแตกต่างกันในแง่ไหนอะน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ตอนลงเขาอะยังไงคุณก็ต้องชะลอด้วยเกียร์ B ค่ะ เกียร์ B ยังไงต้องใช้แน่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเขาที่ชันมากๆอ่ะ ถ้าคุณยังดื้อดึงใส่เกียร์ S อยู่ขอโทษค่ะ ใส่เกียร์ B อยู่เหมือนเดิมอ่ะ รถมันจะไหลเร็ว พอรถไหลเร็วอ่ะ คุณก็ต้องใช้เบรกเยอะ อาจจะต้องเบรกแช่ เพราะรถมันเอาไม่ไหวนะคะ เบรกเอาไม่ไหว อาจจะต้องเบรกแช่ แล้วผ้าเบรกจะไหม้ได้นะคะ ต้องใส่เกียร์ B ค่ะ พอใส่เกียร์ B ปุ๊บ รถมันจะไหลช้าลงนะคะ บางครั้งเราแทบไม่ได้ใส่คันเร่ง ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหยียบเบรกเลยก็มีนะคะ นั่นนะคะ เส้นทางที่เราจะขึ้นไปค่ะฟิโนลาเต้นะคะ นู่น ด้านหลังนู่นค่ะ ข้างบนเขานู่นนะคะ ค่ะ ข้างหลังองค์พระมีร้านกาแฟอยู่2ร้านนะคะ สวยนะวิวสวย นะคะ1ร้านนะคะ แล้วก็ขาวๆตรงนั้นอีกขาวๆอ่ะ <laughs> ฟ้าๆตรงนั้นอีก1ร้านนะคะ A Moment of Love ค่ะ ร้านนี้นะคะ เห็นว่ามีที่พักเป็นกระโจมจากเบลเยียมด้วย แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงละคืนละหลายพันเลยค่ะ คืนละรู้สึกจะ 3,000 4,000 ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะทางลาดลงนะ อันนี้ยังลาดไม่มากนะคะ ถือว่าน้อยนะ อันนี้น้องไม่ได้ใส่ น้องเบรกนิดนึง แต่น้องไม่ได้ใส่เกียร์ต่ำเมื่อสักครู่ อันนี้ค่ะขึ้นเขา ใส่ D ก็ได้ค่ะ ใส่ B ก็ได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ใส่ D ค่ะ เกียร์ D ปกติ เหยียบขึ้นด้วยค่ะ ต้องเหยียบส่งด้วยนะคะ เหยียบหน่อยค่ะ เดี๋ยวรถไม่มีแรงขึ้น เนี่ยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขึ้นไป อันนี้ชันนะคะ เหยียบเลยค่ะ เดี๋ยวรถไม่มีแรงขึ้น ตอนนี้รอบอยู่ที่ 3,000 รอบนะคะ ความเร็วต้องอยู่ที่ 20 ค่ะ อันนี้ตกมา 2,000 กว่าแล้วค่ะ 2,000 ถ้วน อันนี้น้องเหยียบได้ 20 ค่ะ ความเร็วขึ้นไป <laughs> ขึ้นไป 3,000 แล้วค่ะตกลงมาอีกแล้ว คือแบบมีคนเม้นบอกว่าน้องรีวิวรอบเครื่องยนต์ด้วยโอเคค่ะ น้องนี่ตาเป็นสับปะรดค่ะ ดูถนนด้วยดูรอบเครื่องด้วย ตอนนี้ขึ้น 3,000 แล้วค่ะ ใส่เกียร์ดีปกติค่ะ ความเร็วอยู่ที่ 20 เช่นเดิม เหยียบหน่อยค่ะเหยียบหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไม่ไหว รอบเครื่องไปที่เกือบ 3,000 แล้วค่ะ หล่นมา 2,500 ความเร็วยังอยู่ที่ 20 เหมือนเดิมค่ะ เหยียบหน่อยค่ะเหยียบหน่อย ขึ้นไป 3,000 กว่าแล้วค่ะ ตกลงมาแล้ว <laughs> เขาต้องรีวิวขนาดนี้ไหมอะ ละเอียดยิบเลย โอเค อันนี้เป็นทางปกตินะคะ ไม่มีขึ้นแล้วนะ อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงใกล้ถึงแล้วค่ะฟิโนลาเต้ เอาละเหยียบค่ะเหยียบ เมื่อกี้น้องรักคันเร่งแล้วอันนี้เหยียบส่งแล้วค่ะ รอบเครื่องยนต์ไปที่ 3,000 แล้วค่ะตอนนี้ ความเร็วที่ 30 อันนี้ช่วงก่อนถึงนะคะ ก่อนถึงถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ จอดรถที่จอดรถเยอะแยะค่ะ เนี่ยข้างบนนั่นก็จอดได้นะคะ ตรงรถส้มๆ แล้วก็เลยไป นู่นนั่นก็จอดได้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยน่าเข้ามากเลยอะคนเงียบเชียว เนี่ยค่ะ จอดได้ค่ะตรงนี้นะคะ นี่น้องจะขับพาไปตักหมอค่ะ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะคะ หรือว่าตักหมอคาเฟ่ค่ะ ขับต่อไปอีกค่ะ รอบเครื่องยนต์น้องไปที่ เกือบ 3,000 ค่ะแต่ไม่ถึง ประมาณ 2,500 ความเร็วเช่นเดิมค่ะ 20 2,000 ค่ะ อันนี้เนินยังไม่ค่อยชันนะคะ ตรงนี้ ขึ้นเนินแต่ว่ามันไม่ชัน รอบเครื่องยนต์ก็ประมาณ 2,600 เนี่ยค่ะ ขับมานิดเดียวค่ะ โอ้ไม่ถึง1 นาทีเลยด้วยซ้ำจากฟิโนลาเต้นะคะ ก็ถึงตักมอแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถึงแล้ว ต่อไปเรามาดูรีวิวตอนลงกันบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูรีวิวตอนลงกันบ้
นะคะ เนี่ยค่ะทางลาดชันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่เกียร์ D นะ เพื่อนๆจะเหยียบเบรกบ่อยมาก ตอนนี้น้องยังใส่เกียร์ D ปกติอยู่นะ เนี่ยค่ะ น้องต้องเหยียบเบรกบ่อยมาก เพราะถ้าเราเหยียบเบรกไม่เหยียบเบรกอะรถมันจะไหลเร็ว แล้วตรงหน้ามันเป็นโค้ง เราอาจจะแบบหมุนพวงมาลัยไม่ทัน อันนี้น้องใส่เกียร์ B แล้วค่ะ พอใส่เกียร์ B ปุ๊บรถมันก็จะช้านะคะ โอ้ขับมาแป๊บเดียวค่ะ โค้งเดียวก็ถึงฟิโนลาเต้ละ ที่จอดรถเขากว้างขวางนะคะ จอดได้เลยค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่เกียร์ D น้องกลับไปเกียร์ D แล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีวิว ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวัดผาซ่อนแก้วค่ะ เพราะว่าโดยมากคนก็ขับได้ละค่ะ แต่ว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่เขาคุยกับน้องนะว่าแบบพี่ทางขึ้นภูทับเบิกกับฟิโนลาเต้อะอันไหนโหดกว่ากัน เราก็บอกว่าอ๋อ ถ้าขึ้นฟิโนลาเต้ได้ก็น่าจะไป ภูทับเบิกเส้นหลบเก่าได้นะ เขาก็บอกว่าโหพี่ไม่ได้ ถ้าทางไปขึ้นภูทับเบิกแบบฟิโนลาเต้คือหนูไม่ไป เพราะตอนที่หนูขึ้นฟิโนลาเต้คือหนูกลัวมาก เราก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าขึ้นฟิโนลาเต้แล้วรู้สึกว่ากลัวมาก รู้สึกว่า เหมือนจะขับไม่ไหว งั้นก็อย่าไปภูทับเบิกเส้นลมเก่าเด็ดขาด เพราะมันจะโหดกว่าฟิโนลาเต้อีก แล้วก็บอกเขาไปแบบนั้นนะคะ อันนี้ค่ะ น้องใส่เกียร์ B แล้วนะ เกียร์ B นี่ดึงมาได้เลยนะคะ หลายคนถามว่าต้องเบรกก่อนไหม ไม่ต้องเบรกค่ะ อันนี้ก็ หมายถึงว่าตอนใส่เกียร์ B นะไม่ต้องเบรก แต่นี้ถ้ารถเราไหลเร็วเงี้ยเราต้องเบรกช่วยค่ะ เบรกช่วยเป็นพักๆค่ะ อันนี้น้องก็ยังอยู่ที่เกียร์ B นะคะ จังหวะนี้น้องเบรกช่วยค่ะ อันนี้น้องเบรกช่วยค่ะ อันนี้น้องเบรกช่วยนิดนึง อันนี้น้องเบรกช่วยอีกค่ะ อันน้องก็ปล่อย น้องไม่ได้เบรกยาวนะ น้องเบรกปล่อยเบรกปล่อย อันนี้น้องเบรกช่วย อันนี้น้องก็เบรกช่วย อันนี้ทางปกติน้องกลับไปใส่เกียร์ B เอ้ย เกียร์ D ค่ะ กลับไปใส่เกียร์ D ส่วนตรงนี้ไม่ได้ชันมากนะคะ น้องยังใส่เกียร์ D ปกติอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ A Moment of Love นะคะ ร้านกาแฟเหมือนกัน ร้านกาแฟ ร้านอาหาร นั่นก็ร้านกาแฟเหมือนกันค่ะ แต่น้องลืมชื่อไปแล้วตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไปฟิโนลาเต้เพราะว่าขับรถหวาดเสียว เดินมาที่หลังองค์พระก็ได้นะคะ เจอร้านกาแฟวิวสวยๆเหมือนกันค่ะ
อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ ในคลิปถัดไปน้องจะพาไปที่ไหนนั้น รอดูกันเลยจ้า บ๊ายบาย คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.